จากหน้า Canva ในมือถือของเรานะคะ เราสามารถที่จะ Record วิดีโอตอนที่เรา Presentation นะคะ ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เข้าไปที่งาน Presentation นะคะ Presentation ของเราเนี่ย เราก็สามารถปกติเนี่ย เราสามารถที่จะ Record เนี่ย ตอนนำเสนอได้อยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราทำผ่านเครื่อง Desktop อะนะคะ แต่เนี้ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่สามารถใช้ได้บนมือถือนะคะ ให้เราไปที่ Presentation นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ Upload นะคะ บริเวณที่ Upload เนี่ย ใต้ button Upload Files นะคะ เราจะเห็นตัว button ที่เขียนว่า Record Yourself อยู่ถัดลงมานะคะ ให้เราคลิกที่ Record Yourself นะคะ
ที่ขึ้นมาว่า Setting ให้เราเลือกนะคะกล้องแล้วก็ระบบเสียงก็คือไมค์ของมือถือเรานั่นเองนะคะ อันนี้เราก็เลือกตามแต่มือถือของเครื่องแต่ละท่านนะคะ เมื่อเราดำเนินการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดหน้า Setting นี้ไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นว่า แถบ ภาพที่เป็นตัว Record เนี่ยก็จะแสดงขึ้นมา เราสามารถที่จะปรับเป็นวงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะแสดงผลหน้าตาของเราเนี่ยได้เหมือนกันกับที่อยู่ในเครื่องของ Desktop นะคะ แต่ยังไม่มีตัวอีกฟีเจอร์หนึ่งนั่นก็คือตัวที่ใส่เอฟเฟกต์นะคะ ปกติแล้วถ้าอยู่บนเดสก์ท็อปเนี่ยเราจะเห็นมันจะมีตัวฟิลเตอร์ที่ให้เราสามารถเลือกความสวยเลือกความขาวผ่องนะคะ เวลาที่เรานำเสนอได้แต่บนมือถือตรงนี้ยังไม่ยังไม่มีฟังก์ชันของตัวฟิลเตอร์ ให้เรานะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะใช้ตัว flip นะคะ เพื่อที่จะกลับด้านได้สังเกตที่หมวกนะคะ ที่เขียนว่าเป็นซึ่งเป็นหมวกของ Canva นะคะ เราจะเห็นว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ flip นะคะ มันก็จะเห็นเป็นตัว C กลับด้าน แต่ถ้าเรากด flip นะคะ มันก็จะเห็นเป็นคำว่า Canva นะคะ จากนั้นนะคะ พอเรากด Record นะคะ ที่ปุ่มด้านล่างนะคะ เขาก็จะนับถอยหลังให้เรานะคะ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ทำการบันทึกนะคะ ก็คือ Recording ขึ้นมาให้เราเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เรานะคะ มีความสะดวกมากขึ้น บางครั้งเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องนำเสนองานหรือว่าบันทึกคลิปวิดีโอนะคะ ที่นำเสนองานหรือว่าอาจจะคุยงานกับคนอื่นแล้วเราต้องการที่จะส่งตัวคลิปว่าอธิบายว่าสไลด์เนี่ยเราต้องการจะนำเสนออะไรนะคะ ไปให้อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่านมือถือเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเราดำเนินการ record จนเป็นที่พอใจกับเนื้องานของเราแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ Done นะคะ เพื่อที่จะ ออกจากหน้านำเสนอนี้ซึ่งตัววิดีโอตัวนี้นะคะ ก็จะถูกเก็บอัตโนมัติเลยนะคะ ไปที่ Canva เราก็สามารถไปจัดการกับไฟล์วิดีโอของเราได้ โดยสะดวกนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้ทุกคนสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความคล่องตัวในการทำงานมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ